พฤติกรรมที่ควรระวังเพราะมันทำให้คุณดูไร้เสน่ห์ ข้อหนึ่ง พูดเสียงดังและห้วน การที่คุณเนี่ยพูดเสียงดังและห้วนนะคะ คุณอาจจะคิดว่าฉันพูดดังพูดเสียงห้วนเนี่ยด้วยความมั่นใจ ฉันพูดแบบนี้แล้วจะทำไมมันเป็นสไตล์ของฉัน แต่คนที่เขาฟังและเขาสนทนากับคุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะอยู่เหนือเขา คุณต้องการที่จะกดเขา คุณต้องการที่จะข่มขู่เขานะคะ แล้วเขาจะหยุดสนทนากับคุณ แล้วก็เดินจากไปนะคะ สาวๆ และหนุ่มๆคนไหนเนี่ยทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะหน้าตาสวยหล่อนั่นแหละ แต่เสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยจะหมดลงในทันที คุณจะกลายเป็นคนที่ไร้เสน่ห์ ดังนั้นถ้าใครทำพฤติกรรมนี้อยู่นะคะ จงรีบหยุดทำโดยด่วนก่อนที่คุณเนี่ยจะไม่มีใครที่จะอยากคุยด้วย คบค้าสมาคมด้วยนะคะ ข้อสอง ชอบพูดแทรก พฤติกรรมการพูดที่เป็นพิษแบบนี้ คุณอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไร คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ แต่เวลาที่คุณสนทนานะคะ อาจจะเป็นสนทนากับเจ้านายของคุณ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเพื่อนคุณนั่นแหละ แต่การที่คู่สนทนาของคุณเนี่ย เขากำลังพูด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 อยู่นะคะ แล้วคุณก็พูดแทรก พูดขัดจังหวะ พูดตัดบท แล้วก็เอาเรื่องของตัวเองมาพูด พูดแต่เรื่องของตัวเองเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่ไร้มารยาทมากๆ แล้วก็ไร้เสน่ห์มากๆด้วย ดังนั้นนะคะ หนุ่มๆสาวๆ ถ้าทำอยู่ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ คุณต้องรอให้คู่สนทนาของคุณเนี่ย เขาพูดจบก่อนนะคะ แล้วคุณค่อยพูดเรื่องของตัวเอง ข้อสามนะคะ ทำท่าทีเฉยเมยเวลาพูด ข้อนี้นะคะ ทำให้เสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยหายไปเลยนะคะ เพราะว่าหน้าตาที่ไร้มารยาทเฉยชาเฉยเมย แล้วก็ทำพฤติกรรมแบบว่ารำคาญมากๆนะคะ ในเวลาที่คุณสนทนากับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้ได้นะคะ ว่าคุณรำคาญ เพราะว่าคุณทำหน้าตาแบบมองหน้าไปทางอื่น ทำเฉยชายักคิ้วหลิ่วตาอะไรแบบนี้ ดูไร้เสน่ห์มากๆนะคะ ถึงแม้จะสวยแบบว่าปานดาราหรือว่าหล่อแบบนายแบบ แต่ว่าไร้เสน่ห์แบบนี้ใครๆก็ไม่อยากสนทนาแล้วก็ไม่อยากรู้จักนะคะ ดังนั้นนะคะ ควรหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะจ๊ะหนุ่มๆสาวๆ ข้อสี่นะคะ ชอบมองโลกในแง่ร้าย ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่รุนแรงมากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะหน้าตาสวยแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่คิดลบ มองโลกในแง่ร้าย เห็นอะไรก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่เอาจู้จี้จุกจิก มองเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปหมด ใครๆก็ไม่อยากอยู่ใกล้ ไม่อยากคบค้าสมาคมด้วยนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ไร้เสน่ห์ในทันทีนะคะ ถึงแม้ว่าสวยเนี่ย แต่ก็ไม่มีแฟน หล่อเนี่ยไปจีบใครก็ไม่มีใครจีบนะคะ ดังนั้นถ้าใครทำแบบนี้อยู่นะคะ ก็ควรปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้คุณนุชมีคอร์สใหม่นะคะ แกะกล่องใหม่เอี่ยมเลย เป็นหนังสือเสียง เป็น audio book นะคะ ชื่อว่าคอร์ส Aura in You นะคะ คอร์สเนี้ยจะฉายออร่าดึงเสน่ห์ในตัวคุณออกมานะคะ ใครที่เสน่ห์ในตัวเนี่ย drop ลง ใครเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ใครเป็นคนที่ไม่นับถือตัวเอง ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสวยหล่อนะ แต่ทำไมเนี่ยไปจีบใครเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจเลย หรือว่าโสดมานานไม่มีใครมาจีบเลยนะคะ คอร์สเนี้ยถ้าคุณได้ลงเรียนแล้วนะคะ เป็น สิบเจ็ด เคล็ดลับเนี่ยที่จะฉายออร่าดึงเสน่ห์ในตัวคุณออกมาเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่ best version ของคุณเลยนะคะ ที่มีคุณในโลกนี้ที่มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไปเตะตาผู้คนเปล่งประกายพราวเสน่ห์ดึงดูดผู้คนเนี่ยให้เข้ามาอยากรู้จักกับคุณทำความรู้จักกับคุณนะคะ ถึงแม้จะเป็นเรื่องความรักก็ตาม เรื่องธุรกิจการงานก็ตาม คุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คอร์สนี้นะคะ ตอนนี้มีราคา Early Bird นะคะสำหรับ สิบ ท่านแรกนะคะ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ครูนุชให้ สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณสามารถเข้าไปเรียนใน เฟซบุ๊ก กลุ่มปิดนะคะ คุณสามารถไปฟังซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ตลอดชีวิตหนังสือเสียงชุดนี้นะคะ มีความยาวประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ข้อมูลเนี่ยเข้มข้นมากนะคะ ถ้าคุณเรียนจบไปรับรองว่าคุณประทับใจแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์แอดไปที่ แอทครูนุดดี้นะคะ เค อาร์ ยู ดี ดี วาย นะคะ มีแอดมินรอตอบ inbox อยู่ที่นั่นนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะทุกๆคน